ไปซื้อทุเรียนกัน น้องเหนือไปจอดรอแล้ว ตลาดทุเรียนนะคะทุกคน ที่สวนโอ้ยหอมทุเรียน ที่สวนเขานัดแล้วนะ วันนี้ไปเขาไม่อยู่ เมื่อวานที่ปอกกันน่ะ ไปเก็บมาจากสวน ทุเรียนหล่นมันก็กินไม่ดีอะเนาะตลาดทุเรียนหอมมาก ปุ่นน้องเหนือเดินละ ไปดูหลงกันโลเท่าไหร่ หลงลับแลนะคะ หอมมากมาตลาดทุเรียน อันนี้อะไรอ่ะ
หลงค่ะ
โลเท่าไหร่คะ
อันไหนคะ
เนี่ย
อันนั้น50 บาท
50 บาท ถ้าอย่างเงี้ย100เหรอ
100กับ70
100กับ70หลงเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะ
อันนั้นอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นหมอนนะอันออกอีกลูกใหญ่อะหมอน
อ๋อ
หมอน70 บาทเป็นหมอนตัดแต่ว่าเปลือกบางๆมันเริ่มแตกก็เลยลดราคาลง
หมอนตัด
ใช่ค่ะมันเนื้อไม่เละ
อ๋อ
ไม่ใช่หมอนหล่นนะ
ค่ะเดี๋ยวเดินมาอ๋ออันนี้80 บาท
80 บาทเป็นหมอนตัดจ้า
หมอนตัดเหมือนกัน
เนื้อกำลังกิน
อ๋อแต่โอ้หลงลับแล
สวยใช่ค่ะ
นี่โลละ100
โลละ100โลละ70มีสุกมีดิบ
70อันนี้โลละ70อันนี้ไม่ได้คัดใช่ไหม
อะไรนะคะ
อันนี้คัด อันนี้ไม่ได้คัดใช่ไหม
ไม่ได้คัดคือ
อ๋อไม่ได้แยก <laughs>
มันเป็นทรงของเขาอะค่ะไซส์ของเขาไซส์นี้ขาย70
อ๋อ โอเค จ้ะ
เนื้ออย่างสวย
จ้าเดี๋ยวเดินดูรถก่อน
แค่ซุกแล้ว ลูก
โอ้นี่โลละ100
ก่อนได้นะคะ
หลงลับแล
มีหมอนที่หลงจ้า
สุกดิบ หลงแลเยอะมาก หลงลับแลนะคะทุกคน เดินดูทุเรียน อันนี้50 บาทพื้นเมืองเหรอ
พื้นเมืองค่ะ หวานมันค่ะ
หวานมันพื้นเมือง50
50นี่หลง
อันนี้หลิน
นั่นเหรียญ
อ๋อ นี่โลละ50อันนี้หลินโอ้ยภูงาม
ภูเขาไข่ทรงของหุ่นของงาม
หุ่นงามเออโอเค
หุ่นเหรียญนะ
หลินโลเท่าใด
เหรียญ250ก็200
250ก็200
200นี่250
อ๋อ อันนี้หลงลับแล อันนี้เท่าใด
ร้อยเดียว
100เดียวว่ะ
เอาก็แกะเลยก่อน
รถจอดอยู่นี่เดี๋ยวมา <laughs> แกะอ๋อแกะได้เลยวะ
แกะเลยเนี่ย แกะกินได้เลยบ่เละนะ
จ้ะ
ไปหลงตัดจ้ะ
ลงตัดว่า
หลงตัดกิน
มาพามาซื้อทุเรียนนะคะเราจะเอากลับบ้าน
แกะใส่กล่องไปเลยก็ได้
อ๋อเดี๋ยวกัน อันนี้หลงลับแลทุเรียนเขาอร่อยมากจริงๆเมื่อคืนอยู่บ้านอ้าย อัน